スターピースカンパニー戦略投資部のジェイド氏は。
大商いだぜ、カーボーイ。その分死ぬ可能性も高くなるが。
どんくらいだ？
カンパニー、どうだ？
新しい依頼を引き受けました。
และก่อนที่ว่าเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝากร้านเติมเกมดีๆเพจพ่อมดเครปเปไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพ่อมดนะครับก็รับเติมทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เลยนะครับการันตีคุณภาพได้ผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนกันเลยทีเดียวและถ้าหากว่าเติม Honkai Star Rail วันนี้นะครับใช้ไปแค่ UID เท่านั้นนะครับแล้วก็ได้โปรโมชั่นไปถึง3คุ้มเลยนะคุ้มแรกก็รับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นคิวคอยไปเลยนะครับคุ้มที่ 2 สามารถเข้าร่วมกิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่ากว่า 100,000 บาทได้เลยนะครับและคุ้มสุดท้ายสามารถนำโค้ดของผม geargumi ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะรับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับใครที่สนใจอยากใช้บริการก็สามารถคลิกลิงก์ add ไลน์ในเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้องที่เครปเปย์เท่านั้นนะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการไอดีดองเพชรดองโรคุ้มๆเนี่ยก็ต้องที่ตูมตามช็อปเลยนะครับมีบริการเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆอีกมากมายท่านเลือกเลยนะครับมีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail นะและเกมอื่นเนี่ยอัปเดตเข้ามาอยู่ตลอดเลยนะครับใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการร้านคุ้มๆแบบนี้เนี่ยผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้ description ทั้ง2ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนแรกนะครับเราจะมารีวิวหลังจากผมเนี่ยได้ลองเล่นพี่ boothill ไปนะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างเก่งไหมฟันแหลมไหมเต้นเก่งเปล่าเอลดีไหมเป็นอย่างไรบ้างไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนจริงๆแล้วนะครับพี่ boothill เนี่ยเป็นตัวละครที่มี mechanic นะอย่างเรื่องการแปะจุดอ่อนทางกายภาพการใช้ ultimate ใส่สู่เป้าหมายที่เราเลือกเป็นระยะเวลา2 turn หรือว่าใครจะนำไปเดินสำรวจโลกลง Memory of Chaos เราก็สามารถจะกดเทคนิคของพี่แกนะครับและจะเข้าสู้กับมอนหลังจากนั้นก็ใช้ skill ต่อสู้เพื่อ mark สถานะศึกท้าดวลใส่ monster ตอนเริ่มการต่อสู้เพื่อแปะจุดอ่อนธาตุก็ได้เหมือนกันดังนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครอย่าง boothill นะครับหรือพี่บุญของเราเนี่ยเป็นตัวละคร DPS ที่เป็นมิตรสำหรับผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ที่กำลังหาตัวละคร damage แนวเท้งต่างๆแบบว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนตัวไปมาเงี้ยเราก็เล่นอยู่ตัวเดียวก็พอต่อมาจะเป็นเรื่องของการเบรกนะครับไม่ใช่การหยุดรถแล้วก็ไม่ใช่ตัวละครบางตัวที่ไม่มีใบขับขี่แล้วก็ไปขับรถด้วยเช่นเดียวกันก็สำหรับเรื่องที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือตัวละครอย่างพี่ boothill เนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร DPS นะครับที่มีข้อดีกว่าตัวละคร damage ตัวอื่นพอสมควรนะที่ต้องยอมรับว่าอาจจะดีกว่าเจโยมิแน่ๆในส่วนนี้เลยอย่างเรื่องการเบรกจุดอ่อนของพี่ boothill นะครับที่จัดได้ว่าเบรกจุดอ่อนได้เร็วมากๆนะเพราะว่าพี่แกนะครับก็มี stack อยู่นั่นเองนะสูงสุดได้ถึง3ขั้นกันเลยทีเดียวโดยจะทำให้พี่ boothill ได้รับการเพิ่มอัตราการเบรกจุดอ่อนโดย stack แต่ละขั้นจะเพิ่มอัตราการเบรกขั้นละ 50% ให้กับคุณพี่อีกด้วยนะและก็แถมที่สำคัญนะครับ stack จากพรสวรรค์อันนี้เนี่ยมันยังดองไปใช้ตอนสู้กับมอนในรอบอื่นได้อีกด้วยนะถือว่าโคตรจะดีมากๆสำหรับคนที่เราเนี่ยเดิน map นะครับแล้วก็อาจจะตีบ้างไม่ตีบ้างไปตีตัวหน้าตัวหลังเนี่ยก็ดองไปเรื่อยๆนะครับก็มาในหัวข้อ combo นะครับและถ้าในตอนนี้เนี่ย ID ใครมีบารมีจากการเปิดกาชาตู้เจข้างบ้านอย่างเจเหมยนะต้องบอกว่า meta ตลอดกาลจริงๆนะครับใครที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถนำมาเล่นได้ในตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าเจเหมยแกเนี่ยจะเพิ่มอัตราการเบรกจุดอ่อนนะให้กับพี่ boothill เนี่ยไปอีกนะทั้งที่แม่งก็เยอะอยู่แล้วล่ะทำให้เวลาเบรกทีเนี่ยเกรดหายไปเยอะมากๆนะครับแถมพอมอนโดนเบรกเนี่ยก็โดนเจ๊เหมยบูลลี่นะครับผลัก turn ดัน ไป turn อื่นอีกนะครับนี่ยังไม่ได้นับที่พี่ boothill นะครับมีหน่วง turn จาก ultimate อีกนะส่วนถ้าใครไม่มีเจ๊เหมยนะครับก็เอาพี่แกไปเล่นกับโรเวอร์โอ้ย ตาละ MC ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแถมไม่ได้แย่เลยนะแค่เราอาจต้องทำค่าความเร็วให้กับพี่แกเยอะหน่อยนึงนะครับเพื่อเราจะได้รีบบอกเธอนะครับมาเบรกมอนให้ล้มนะแล้วก็รีบซัดมอนที่โดนเบรกได้นั่นเองนะและแน่นอนว่าตัวละครอย่างพี่ boothill นะครับสามารถใช้ทำให้ตาได้บ่อยมากๆเพราะเรามีการฟื้นฟูพลังงาน ultimate นะครับจากเทรสเซ6นะทุกครั้งที่เราได้รับ stack ลากผมคมจะได้รับมา10หน่วยนะและถ้าหากว่าเราใส่ relic อย่าง set break เข้าไปอีกเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับพลังงานเหลือเฟือเลยทีเดียวแต่ถึงแม้ว่าผมจะพูดความเก่งมาขนาดนี้นะครับตัวละครอย่าง boothill เนี่ยก็มีข้อควรระวังอยู่พอสมควรเลยอย่างแรกคือแพ้มอนที่ล้าง debuff ได้นั่นเองนะครับเพราะมอนจะล้างจุดอ่อนที่พี่แกเนี่ยแปะไว้ออกไปเลยและก็อีกข้อคือมอนที่สามารถปิดจุดอ่อนได้นั่นเองนะครับใน list ตอนนี้ก็มีศาลเจ้าจีนนะครับกวางรักโลกแล้วก็ไอ้เต้าลิงแฟนต้านะครับมันเป็นมอนที่น่าโดนกระทืบเหลือเกินที่บอกเลยว่าถ้าเจอทีในกำหมัดนะครับนะและข้อสุดท้ายที่ผมเจอก็คือเรื่องของพี่แกเนี่ยค่อนข้างจะบางนะครับเพราะว่าเวลาพี่แกใช้ skill ต่อสู้นะครับแปะ mark ศึกท้าดวลมาเนี่ยใส่ซูนะครับจะเป็นดาบสองคมให้กับตัวเองเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าในสถานการณ์นี้นะครับทั้งพี่แกแล้วก็ซูถูก mark เนี่ยจะได้รับ damage แรงขึ้นนะก็วัดกันไปเลยแหละเอาจริงแล้วก็อยากแนะนำว่าถ้าอยากให้สบายเนี่ยก็เปิดตัวตุ้งข้างนะครับไปด้วยเลยนะเทพสามตามาดลใจก็ดีเหมือนกันเพราะบางครั้งมันอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับที่เราอาจจะตายในทีเดียวก็อาจจะเป็นไปได้และแน่นอนว่าตัวละครอย่าง boothill นะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage เดียวถ้าหากว่าเราเจอมอนหมู่ก็จะเหนื่อยหน่อยนึงแถมเป็นตัวละครที่เจอมอนหมู่แล้วจะกินแต้ม skill ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเพราะเวลาเบรกมอนหรือฆ่าได้เนี่ยต้องแปะ skill ใหม่อีกรอบนึงซึ่งพี่แกเป็นตัวละครที่แทบจะไม่ gen แต้ม skill ให้เราเลยแน่นอนว่าพี่ LD ของเราเนี่ยจะแนะนำให้อัพตัวของพรสวรรค์ก่อนเลยนะครับเพราะว่า damage หลักๆที่เราทำได้นะเกิดจากส่วนนี้นะครับและถ้าหากว่าเราเหลือเนี่ยหรือว่ามีงบละก็ไปลุย skill ต่อสู้แล้วก็ตีปกตินะสามารถไล่ๆแล้วก็คละๆกันตามขึ้นมาได้เลยนะแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้ตรงไหนก่อนนะครับและถ้าไม่ตายนะครับถ้าหากว่าไม่ได้อวยขนาดนั้นเนี่ยทรัพยากรก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะทิ้งไว้แค่เลเวล6ก็ได้นะครับนะพาละนะครับอย่าเพิ่งไปอัพ talent มาดู light cone กันก่อนนะครับส่วนของ light cone ที่น่าสนใจเนี่ยแน่นอนว่าประจำตัวทำไมเราต้องพูดถึง LC ประจำตัวได้ในเมื่อทุกคนก็รู้ว่ามันดีแน่ๆไหนๆก็เอารูปขึ้นแล้วพูดเลยละกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็มี light cone อันเดียวนะครับที่เพิ่มค่า break effect ให้มันทำให้ damage จากการเบรกของพี่แกเนี่ยทำ damage โดยไม่สน def อีก 20% อีกด้วยง่ายๆคือทำ damage ที่เกิดจากในส่วนพรสวรรค์เนี่ยตอนเบรกสู่แรงขึ้นนั่นแหละหลังๆมีแต่ตัวขายประจำตัวเนาะและ3สิ่งหลังจากนี้ผมแนะนำมาถ้าหากว่าคุณนั้นไม่มีประจำตัวอันแรกคือประจำตัวตัวละครที่ถูกลืมประจำตัวซีรีส์นะครับส่วนตัวคิดว่า LC นี้เนี่ยใส่ได้เลยนะครับถ้าหากว่าไม่มีของอะไรจะใส่ให้แล้วนะครับเพราะว่าผลของ light cone นี้จัดว่าดีมากๆนะเพราะเราจะได้ crit rate นะครับเพิ่มกับโบนัส damage ของการตีปกติด้วยจัดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเท่าที่ test ดูนะครับ light cone อันนี้น่าจะเหมาะมากๆนะครับถ้าหากว่าเล่นกับตัว MC ประสานนะครับหรือว่าเจ๊เหมยเนี่ยก็จะดีนะและเราจะต้องอัดค่าความเร็วนะครับให้กับพี่ boothill ประมาณ 150 ส่วนเหลือนะก็ไปลงค่าเบรกได้เลยนะ crit rate อะไรพวกนี้แหละ ชิ้นถัดมาก็เป็น light cone 5ดาวของเฮอร์ต้าช็อปนะครับสั้นๆเลยเป็น light cone ที่ถือว่าดีที่สุดของพี่แกแล้วนะครับณตอนนี้นะหรือว่าจะใช้เป็น light cone 4ดาวของน้องชูฉางก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครที่ไม่ได้แลกเฮอร์ต้าช็อปไว้นะหรือว่าเอาไปใส่ให้คนอื่นอยู่ ดังนั้นก็หยิบชิ้นนี้ไปใส่ได้เลยนะครับเงื่อนไขในการทำ light cone ชิ้นนี้เนี่ยก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับเพราะมันจะเพิ่มโบนัส damage ให้เราเมื่อเราตีใส่สู่เป้าหมายตัวเดิมนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่มีจริงๆนะครับก็แนะนำว่าเป็น light cone 5ดาวของผัวผมนะครับก็คือเหยียนชิงนั่นเองเราจะได้ความสามารถเรื่องการเพิ่ม crit damage เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของ crit rate เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มให้เราทุก turn นะครับไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะแต่ถ้าไม่มี light cone ที่กล่าวมาอันก่อนหน้านี้ก็ใส่ไปได้นะไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรือว่าถ้ามันไม่มีเลยแบบมาเล่นใหม่มากๆนะครับไม่มีของอะไรจะใส่เลยเนี่ยก็เป็น light cone 3ดาวอันนี้ได้เลยนะครับก็ไม่เคยออกเสียงถูกนะไม่ว่าจะทำกี่คลิปเหมือนกันรีลิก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 เอ็กโคนะครับในส่วนของ Echo เนี่ยณปัจจุบันนะครับถ้าดีที่สุดนะครับก็คือเซตนี้ได้เลยใส่ 2 ชิ้นนะครับได้ค่าเบรกให้เรา 16% ถ้าใส่ 4 ชิ้นเนี่ยก็จะบวกค่าเบรกให้เรา 16% นะครับและจะมีความสามารถเสริมที่เราเบรกสู้ได้เนี่ยจะทำให้คนที่ใส่เซตนี้นะครับได้รับพลังงาน 8 หน่วยนะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับจะบอกว่าในความเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยเนื่องจากว่าในตอนนี้นะครับพี่แกเป็นตัวละคร damage ตัวแรกที่มี mechanic การทำ damage จากการเบรกเป็นไปได้ไหมว่าในอนาคตอาจจะมี relic มาช่วยเสริมความเก่งแบบพี่แกเฉพาะทางก็ได้นะก็ feel คล้ายๆดรเรโชตอนมาใหม่ๆนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยหมอแกก็เป็นตัวละครตัวแรกที่เล่นกับ debuff นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี relic นะครับอีกแล้วผิดอีกแล้ว relic ที่เหมาะสำหรับตัวละคร DPS ที่เล่นกับ debuff ตามมานะครับเอาตามตรงนะครับณตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าอีกนานแค่ไหนนะครับเซต relic อันเนี้ยเนี่ย <laughs> มันจะเข้ามาผมก็ตอบไม่ได้นะครับ และสำหรับจักรวาลประดับประดับจักรวาลบาดามจักรวรรดิอะไรสักอย่างพวกนี้แหละครับนะก็เล่นอ่านผิดซะทุกอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับนะเซตวงในนั่นแหละครับแน่นอนว่าดีที่สุดเดี๋ยวก็เป็นเซตจากโลก4ชิ้นนี้เลยนะครับแต่เพราะว่าเขาสามารถบวกค่าเบรกให้เรา 16% นะครับและถ้าหากว่าใครมีความเร็วมากกว่า 145 เนี่ยก็จะเพิ่มค่าเบรกให้เรา 20% นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับข้อดีไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะเพราะว่าเราฟาร์มครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีเซตวอนแวกนะครับให้เรานำไปใส่ตัวละคร sup ตัวอื่นได้เหมือนกันในส่วนของ status นะครับออฟหลักออฟรองการ balance ต่างๆนะครับแนะนำว่าเสื้อเนี่ยก็เป็น crit rate หรือว่า crit damage ได้เลยนะครับบางคน balance ได้ไม่เหมือนกันไงรองเท้าเป็นความเร็วแบบ 300% นะครับใส่แค่รองเท้านี่แหละเพราะว่าเซตประดับโลก4นะครับมันบังคับทำ speed อยู่ที่ 145 นั่นเองนะครับฟูลูกแก้วนะครับใส่เป็น damage ธาตุหรือว่าพลังโจมตีก็ได้นะอยู่ที่ stat สวยเป็นหลักเด้อและสุดท้ายก็คือเชือกนะครับบังคับใส่ค่าเบรกนะครับแบบการันตีการันเตอร์เลยนะเพราะว่าตรงนี้เราเล่นเบรกเท่านั้นนะครับออฟรองต่างๆและการ balance นะครับเน้นหาค่าเบรกนะครับความเร็ว crit rate crit dam แล้วก็พลังโจมตีนะครับถ้าว่าเราไม่ได้ใส่ light cone ประจำตัวนะครับ speed ควรจะเป็น 115 นะครับแบบ basic นะหรือว่า 160สำหรับไลโคนเซเล่นะครับค่าเบรกประมาณ 200-300%นะครับก็อยู่ในช่วงนี้ได้เลย และเราไม่ต้องพยายามหาค่า cri rate นะครับ crit damage ก็ได้นะไปทำเบรกนะมันคุ้มกว่าเยอะเลย เพราะทำแล้วมันแรงจริงๆนะครับกลายเป็นตัวละครระเบิดคอนเทนต์กันเลยทีเดียว เพราะว่าพี่แกมี trait A2 นะครับที่จะเพิ่ม cri rate crit dam ให้อีกนะตามค่าเบรกที่พี่แกมีอยู่นะครับสูงสุดได้ 300%ดังนั้นให้ cri rate 30%แล้วก็ crit dam 50%เลยนะไม่ต้องไปเฝ้าหาก็ได้นะแค่นี้ก็เยอะละในส่วนของการจัดทีมนะครับแน่นอนว่าเราก็จะมีทีมมากมายที่ขึ้นในรูปตอนนี้นะครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ละตัว แต่ว่าถ้าให้แนะนำสุดๆเนี่ยก็เป็นทีม super break เลยนะครับถือว่า damage แรงมากๆเลยนะ ถ้าทีมนี้ใครเนี่ยไม่มีเจ๊เหมยก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถใส่ MC ของเรานะครับแล้วไปหาตัว buff ตัวอื่นนะครับมาแทนเจ๊เหมยได้เลย แค่นี้เราก็สามารถเล่นทีมนี้ได้แล้วนะครับแค่เราอาจต้องปั้นพี่ boothill นะครับให้มีค่าความเร็วเยอะกว่าปกตินิดหน่อย แนะนำว่าหาประมาณ 160 ได้ก็จะดีมากๆนะครับและสำหรับในทีมอื่นเนี่ยคุณสามารถจัดตามความต้องการได้เลยนะครับแต่แนะนำมากๆเลยเนี่ยถ้าใครไม่มีไลโคนประจำตัวนะครับไม่ควรนะเล่นกับตัวของ MC ประสานเนี่ยมันจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับยังไงก็แนะนำ MC ประสานนะถ้าหากว่าไม่มีไลโคนประจำตัว และส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับและหลายๆ คนก็มักจะถามกันคือเรื่องของไลโคนกับอิเดรอนที่1เนี่ยกดอะไรดีเบอร์ส่วนตัวนะครับอยากให้เปิดไลโคนประจำตัวมากกว่านะครับเพราะมันสามารถทำให้เราเนี่ยดันค่าเบรกให้ถึง 300%ได้ง่ายมากๆนะครับซึ่งมันจะส่งผลดีในเรื่องของ cri rate crit damage พวกนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับผมของเทพทำ300 ได้แล้วเนี่ยแถมผมยังเล่นกับ MC ประสานด้วยเนี่ยก็เรียนเชิญคุณท่านเปิดเดรอนที่ 1 ได้เลยนะครับหากว่าเอาถึงรอนที่2เนี่ยก็ยิ่งดีแล้วก็ยิ้มได้เลยนะ ยิ้มแบบไม่หุบนะครับแต่ก็ไม่มีตังค์กินข้าวเหมือนกัน ดังนั้นเนื้อหาที่เราพูดถึงตัวละครอย่าง boothill ก็มีประมาณนี้เลยนะครับไม่เชิงว่ามาไกด์100%นะครับคือพูดความรู้สึกด้วยนะครับแนวทางการเล่นต่างๆด้วยนะครับแล้วก็บอกเรื่องของทีมนะครับการจัดตัวละครต่างๆ ว่าควรได้แบบไหนความเร็วเท่าไหร่นะครับบิวแบบไหนเนี่ยก็ประมาณว่าไกด์กันนะก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรมากมายถ้าหากว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปนะครับตรงไหนที่ผมพูดเร็วฟังไม่ชัดฟังไม่ทันก็สามารถสอบถามได้ หรือว่ามีทีมในใจมีของในใจอยากจะถามว่าดีไหมยังไงนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับดังนั้นก็เจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ bye bye นะครับ